ปิดพิกัดร้านข้าวแกงบุฟเฟ่เพียงอิ่มละ 59 บาทไม่จำกัดเวลา และที่นี่ก็คือร้านข้าวแกงคนเมืองสาขาวัดลาดปลาดุก โดยจะมีให้เลือกด้วยกันถึง 3 เซต A ข้าวแกงบวกขนมจีน เซต B ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เซต C ทานได้ทุกอย่างเลย มาเรามาดูข้าวแกงกันก่อนเลย ต้องขอบอกก่อนเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่แกงที่หลากหลาย แต่รสชาติและคุณภาพต้องขอบอกว่าที่นี่เขายืนหนึ่งเรื่องนี้จริงๆ กับข้าวที่นี่เท่าที่เคยได้ยินมาเขาว่ากันว่าในแต่ละวันมีไม่ต่ำกว่า 70 เมนูเลยสำหรับใครที่ชอบทานหลากหลายต้องชอบที่นี่แน่นอน และของทอดที่นี่ก็มีนะครับ สามารถเลือกหยิบเองได้เลย เริ่มต้นเราก็จะมาตักข้าวกันก่อนนะครับ ส่วนแกงพี่พนักงานเขาจะเป็นคนตักให้เราเองเพื่อควบคุมคุณภาพและความสะอาดของอาหาร ส่วนขนมจีนที่นี่ก็จะมีเป็นแกงไตปลา น้ำยากะทิใต้ น้ำยาป่า น้ำยากะทิลองมาดูกันสิว่าเข้มข้นขนาดไหน น่ากินจริง ๆ ข้าวขาหมูที่นี่ก็ต้องขอบอกว่าไม่ได้มาเล่นๆ ทั้งความนุ่มและรสชาติของขาหมูที่นี่ถือว่าเทียบกับหลายๆร้านที่เป็นร้านข้าวขาหมูได้เลย น้ำราดพอราดแล้วถือว่ารสชาติเข้ากันได้อย่างดี พากไปก็น้ำลายไหลไปทีเด็ดอีกอย่างที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ จะเอาเส้นน้อยเส้นมากก็บอกพี่เขาได้เลย ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ผมขออนุญาต recommend เนื้อไก่ฉีกครับ เนื้อไก่เขานุ่มและเข้ากันได้ดีกับน้ำซุปสุดๆเลย ถ้ามาแล้วต้องขอเตือนเลยว่าจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เนื้อไก่อยากทานส่วนไหนก็แจ้งพี่เขาได้เลยครับ มีหลากหลายส่วนให้เลือก
กินยังไงหมดละเนี่ย
พอตักครบเราก็มาทานกันเลย ต้องขอบอกว่าที่นี่อร่อยทุกอย่างจริง ๆ ครับ แล้วถ้ามาที่นี่ต้องมาสั่งน้ำลำไยกันด้วยนะครับ น้ำดื่มฟรีทางร้านก็มีบริการ ใครสนใจก็ตามกันมาได้นะครับ โดยร้านจะปิดทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของทุกเดือน เปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 2 ร้านอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกบางบัวทองครับ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามเช็คอินกินกับเต้ด้วยนะครับ